สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึก เพื่อทำสมาธิเพื่อให้ สมองของเราเข้าไปในคลื่นระดับอัลฟานะคะ คือเราเนี่ยจะอยู่ในคลื่นระดับอัลฟาตอนก่อนที่เราจะผล็อยหลับนะคะ แล้วก็ช่วงที่เราตื่นขึ้นตอนเช้า แต่เราจะฝึกเพื่อเข้า เพื่อเข้าในคลื่นอัลฟาทุกครั้งที่เราต้องการ คือเราต้องฝึกเหมือนกับเรา ฝึกกล้ามเนื้อเรานะคะ ตอนนี้จะอธิบายก่อนนะคะว่าจะทำยังไงแล้วเราค่อยมา ฝึกกันอย่างจริงจังนะคะ อันนี้ทำความรู้ทำความเข้าใจก่อนเนาะ เมื่อตื่นนอนให้เราไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็กลับมาที่เตียงแล้วก็ เราจะเตรียมนั่งสมาธิกันนะคะ แล้วก่อนที่จะ นั่งเราก็จะตั้งนาฬิกาปลุก เผื่อเราผล็อยหลับเนาะ การหลับตาเนี่ยเราจะเหลือกตาขึ้น มองที่เพดานนะคะ หลับตาแล้วก็เหลือกตาขึ้น ยี่สิบ องศา ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ในในตาลูกตาตำแหน่งเนี่ย มันจะกระตุ้นให้คลื่นสมองเราเข้าสถานะอัลฟาอย่างช้าๆ แล้วก็เราจะนับถอยหลังนะคะ จาก หนึ่งร้อย ถึง หนึ่ง ทุกคนก็ให้จดจ่ออยู่ที่การนับ บางทีนับถอยหลัง แล้วก็เหลือกตาขึ้นด้วยเนี่ย มันก็จะคล้ายๆขัดกันนิดนึง เราก็ต้องฝึกนะคะ ที่น่าสนใจก็คือ ตอนเช้าที่เราตื่นมาเนี่ย คือร่างกายเราก็เข้าอยู่ในอัลฟาอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าประมาณสองชั่วโมงเนี่ย เราจะอยู่ในระดับอัลฟานะคะ สมอง แล้วก็เราก็ค่อยๆออก มา ถ้าคุณไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็แสดงว่า เราเนี่ยอยู่อยู่ในอัลฟาอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องฝึกนะคะ ให้ครบนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เราผ่อนคลายและมีสมาธิมากขึ้น จิตเสถียรมากขึ้นเนาะ เราอาจจะอยู่ในระดับอัลฟา ในครั้งแรกเลย บางคนอาจจะเข้าเร็วขนาดนั้น แต่เราก็ต้องฝึกให้ครบ หกสิบ วันนะคะ คือ สิบ วันแรกเนี่ย เราจะนับ หนึ่งร้อย ถอยหลังถึงหนึ่งนะคะ แล้วก็ สิบ วันต่อมาเราจะนับ ห้าสิบ ถึงหนึ่ง ถอยหลังนะคะ แล้วก็ สิบ วันต่อมาก็คือทุกเช้านะคะ ก็ ยี่สิบห้า ถึงหนึ่ง แล้วก็ สิบ วันต่อมาก็จะ สิบ ถึงหนึ่ง ทำทุกเช้า แล้วก็ในที่สุดก็เราก็จะนับ ห้าถึงหนึ่งนะคะ พอ พอถึงช่วงที่เรานับ ห้าถึงหนึ่งเนี่ย เหมือนกับว่าเราก็จะเข้าได้เร็วขึ้น เพราะว่าเราฝึกมา มา มานานพอสมควรแล้วเนาะ การเตรียมตัวก็คือเราก็จะนั่งสบายๆที่เก้าอี้ แล้วก็ถอนหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็เหลือกตาขึ้น อันนี้ โอเคค่ะ เราก็จะเข้าใน เดี๋ยวจะทำเลย เริ่มทำเลยเนาะ โอเคค่ะ ให้เตรียมร่างกายของเราให้พร้อม นั่งให้สบายค่ะ หลับตา แล้วก็เหลือกตาขึ้นนะคะ เหลือกตาขึ้น สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ สูดหายใจเข้าลึกๆ หยุดพัก หนึ่ง สอง แล้วก็หายใจออกทางปากนะคะ ยาวๆ ยาวกว่าที่หายใจเข้าเพื่อผ่อนคลายและให้จิตใจสงบ โอเคอ่ะ สูดหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า และกลั้นหายใจ หนึ่ง สอง หายใจออกนะคะ หายใจออกทางปากยาวๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และทุกส่วนของร่างกาย หายใจออกนะคะ สูดหายใจเข้าครั้งสุดท้าย ยาวๆ การหายใจ หนึ่ง สอง แล้วก็หายใจออกทางปากยาวๆนะคะ การหายใจเข้ายาวๆ แล้วหายใจออกยาวๆเนี่ยมันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน แล้วเราเตรียมตัวที่จะนั่งสมาธินะคะ หลับตา แล้วก็เหลือกตาขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะนับถอยหลังนะคะ แอดนุ้ยก็จะช่วยนับนะคะ แล้วทุกคนก็นับตาม โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ จะเปิดแป๊บหนึ่งค่ะ จะเปิดดนตรีนะคะ เบาๆจะเปิดเบาๆนะคะ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบสี่ แปดสิบสาม แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ หกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบหก ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบสาม สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นะคะทุกคนก็เข้าคลื่นระดับอัลฟา เข้าคลื่นสมองในอัลฟาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนคิดในสิ่งที่ดีนะคะ คิดบวก หลับตาอยู่ก่อนนะคะ คิดบวก คิดในสิ่งที่ ที่ทำให้เรามีความสุข คิดถึงคนที่เราที่ทำให้เรามีความสุข คิดถึงสถานการณ์ที่เราเคยอยู่แล้วมีความสุข แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้อะไร เราก็คิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราสามารถเห็นภาพได้นะคะ visualization ก็คือการที่เราเห็นภาพอยู่ในสมองของเรานะคะ คือเหมือนกับเรามองออกไปผ่านหนังตาเราเนี่ย ถ้าเราเห็นภาพที่เราจินตนาการได้เนี่ยจะยิ่งดีนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทำการจินตนาการสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขั้นสุดท้ายค่ะ โอเคค่ะ ให้เวลาห้านาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะออกจากคลื่นอัลฟานะคะ ให้คุณนับ หนึ่งถึงห้า แล้วบอกตัวเองว่า รู้สึกตื่นแล้ว และดีขึ้นกว่าเดิม โอเคค่ะ เราจะนับ หนึ่งถึงห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตื่นขึ้น หน้าตาเบิกบานกว่าแต่ก่อน สี่ ห้า ลืมตา ลืมตากว้าง ตื่นขึ้น มีความรู้สึกดีกว่าเดิม แล้วเราก็ลืมตาขึ้นนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเราจะพูดกับตัวเองทุกครั้ง สั่งให้ตัวเองตื่นขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกเบิกบานมากกว่าเดิม